ด้วยสัจจะวาจาของโยมบึ้ง โยมบึ้งน่ะรู้ว่าเวลาของชีวิตน่ะมันมีน้อย เงินมันก็มีน้อย ความโชคดีของชีวิตมันก็มีน้อย โยมบึ้งก็เลยเลือกที่จะทำบุญที่ ที่หนึ่ง ที่เดียว ณ ตอนนี้โยมบึ้งทำอยู่ที่เดียว ทำไมล่ะ เพราะว่าโยมบึ้งมีเงินน้อย มีเวลาน้อย เพราะฉะนั้นเงินกับเวลาโยมบึ้งต้องใช้ให้มันคุ้มค่าที่สุด เมื่อก่อนอาจจะเคยไปเที่ยว เที่ยวทำบุญที่โน่นที่นี่ที่นั่น แต่ตอนนี้หยุดแล้ว หยุดมาทำที่นี่ที่เดียว เพราะอะไร เพราะว่าได้เหตุได้ปัจจัยได้ได้ปาฏิหาริย์ได้ภูมิรู้ภูมิธรรมที่มัน อ่า สามารถเปลี่ยนดวงโยมบึ้งได้ พลิกชีวิตโยมบึ้งได้ เอ่อ ปาฏิหาริย์พิเศษที่ ที่วัดที่โยมบึ้งไปทำเนี่ยมันคือไอ้คนที่ได้แล้วเนาะ มันก็ไม่ไปไหนแล้ว มันรู้ มันเห็น มันเข้าใจ มันไม่ไปไหนแล้ว ตัวเขา ตัวโยมบึ้ง แล้วก็เพื่อนๆหลายคนก็โอเค อยู่ที่วัดนี้ แล้วก็พยายามพาคนที่เรารักมากที่สุด ให้มาทำบุญที่วัดนี้ แล้วมันก็จะเปลี่ยนดวงเขา เปลี่ยนดวงเรา เปลี่ยนดวงเราก็คือ เอ่อ พอตัวเรามันมีความสุข ทำเงินด้วยเงินน้อย แล้วเรา เราบุญน่ะมันจะจัดสรรให้เราไม่เจอเหตุเพศภัยร้าย เราก็จะด้วยเงิน เงินน้อยๆที่บุญส่งมา มันก็จะคุ้มครองชีวิตเราได้ ก็ ก็อยากบอกคนที่รักว่านี่แหละเหตุผลที่โยมบึ้งทำบุญที่วัดนี้ มัน มันมีมากมายหลายเหตุผล แล้วมันได้ปาฏิหาริย์มาเยอะมากมาบ่อยมาก โยมบึ้งค้นในตำราในพระไตรปิฎกมา แล้วก็ตามเสาะหาพระอริยะ พระอริยะมาจนเจอพระอริยะองค์นี้ที่วัดนี้ แล้วโยมบึ้งก็ได้เหตุได้ปัจจัยได้โอกาสที่วัดนี้มากมาย เหมือนในตำราก็คือ ในตำราก็คือนาย อ่า มีชายยากจนคนหนึ่ง เขาไม่รู้จักบุญเขาลำบาก พอเขาไปเจอเศรษฐี เขารู้เรื่องบุญกับเศรษฐี เขาก็มาศึกษา แล้วเขาก็ยอม ยอมอะไรน่ะ ชาตินี้เขาจนถึงขนาดที่ว่าเขามีเสื้อผ้าใส่ชุดเดียว พอเขารู้เคล็ดลับเรื่องบุญจากเศรษฐี เขาก็ยอมสละเสื้อผ้าชุดนี้ไป ไปขายเพื่อเอาผ้า เอา เอา เอาเงินนั้นมาร่วมบุญกองบุญกับเศรษฐี เขาบอกว่าเขาจะจนชาตินี้ชาติเดียว แล้วบุญนั้นก็เปลี่ยนดวงเขาพลิกชีวิตดวงเขา ทำบุญด้วยเงินที่น้อย เงินที่น้อย ไอ้ผ้าของ ของ ของเขาชุดเดียวเนี่ย มันเหมือนผ้าขี้ริ้วเนาะ คือมันขายเพื่อให้คนได้ไปทำผ้าขี้ริ้ว มันเหมือนเศษเงินของมนุษย์ มนุษย์ในโลกในยุคนั้น แต่บุญนั้นมันพลิกชีวิตเขา มันเปลี่ยนดวงเขา โยมบึ้งก็มีชีวิตที่เปลี่ยนคล้ายๆกับคนคนนี้ โยมบึ้งก็เลย เอ่อ ได้เหตุและปัจจัยเยอะมาก เล่า เล่า เล่ามากก็จะเหมือนโม้เนาะ แต่หลายเหตุหลายปัจจัยก็จะพยายามกลับมาเล่า ภูมิรู้ภูมิธรรมของโยมบึ้งก็แค่นี้ แต่ว่าโยมบึ้งรู้ว่าบุญมันใหญ่พอที่จะคุ้มตัว พอที่จะเปลี่ยนดวง พอที่จะบันดาลโชคดี บันดาลทุกอย่างให้โยมบึ้งได้ มีความสุขตามอัตภาพ ก็เลยอยากมาเล่าสู่กันฟัง